ส่วนใหญ่ก็จะมีความอ้วนมาก่อน แล้วถ้าไปวัดความดันก็อาจจะเจอความดันสูง หรือบางคนสงสัยจะเป็นเบาหวานหรือเปล่า ก็ไปเจาะเลือดดูน้ำตาล มันก็ขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นเบาหวาน หรือไปเจาะไขมันก็เจอว่ามีไขมันผิดปกติ นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าร่วมกับการสูบบุหรี่ดื่มสุราด้วยเข้าไปนะครับ หลอดเลือดก็จะมีปัญหา เพราะไขมันก็ไปพอกหลอดเลือดมากขึ้น ความดันก็กระแทกหลอดเลือดจนปริแตกเป็นแผลเลือดก็ข้นมากขึ้น เนื่องจากไขมันมันสูงน้ำตาลสูง พอเลือดข้นมากขึ้นก็เกิดลิ่มเลือดไปอุดตามหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมอง ก็จะมีอัมพฤกษ์อัมพาตโรคหัวใจหลอดเลือดอะไรตามมานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นอันหนึ่งซึ่งทำให้การที่เรามีความอ้วนแล้วก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆที่ตามมา ซึ่งโรคเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยโรคเกิดจากการกินอยู่ เราเรียกว่า NCD หรือ Non Communicable Disease โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง นะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากว่าเริ่มจากอ้วนอย่างเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลอ้วนไม่ดีโรคต่างๆก็จะตามมาเป็นกระบวนเลยครับ คนไทยเราเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับ ค่อนข้างจะมาก โดยเฉพาะตัวมากที่สุดก็คือความดันโลหิตสูง นะครับ ก็ประมาณ1ใน4 คนไทยเดินมา4คนเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยนะครับมี1คนความดันสูง อย่างเงี้ยรองลงมาก็เป็นพวกเบาหวานนะครับ ไขมันผิดปกตินะครับ โรคไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง อัมพฤกษ์อัมพาต โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ กล้ามเนื้อหัวใจตายนะครับ หัวใจล้มเหลว ไตวายเรื้อรัง หรือแม้แต่มะเร็ง ซึ่งก็เกิดจากการกินอยู่ นะครับ จากที่เขากินมากเกินไปใช้ไม่หมด พฤติกรรมเสี่ยงสำหรับโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ก็จะมี3อ2สอที่1ออาหาร นะเรากินอาหารที่เป็นหวานมันเค็มมากเกินไป เนื้อสัตว์มากเกินไปนะกินแล้วก็ใช้ไม่หมด กินแล้วก็นั่งนอนๆอที่2ก็นั่งนอนๆไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่มีอิริยาบถกิจกรรมทางกาย แล้วบางคนก็เครียดทั้งวัน ยิ่งเครียดยิ่งกิน ยิ่งเครียดยิ่งนอน ยิ่งเครียดยิ่งสูบบุหรี่กินเหล้านะครับ มันก็จะพาเรื่องบุหรี่กับเหล้ามาด้วย เพราะฉะนั้น3อ2สก็จะเป็นพฤติกรรมที่ส่งผลให้เราเป็นเบาหวานความดันไขมันผิดปกติโรคหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตแม้แต่มะเร็งไตวายเรื้อรัง มันก็จะตามมาเป็นกระบวนเลย เราต้องเข้าใจว่าโรคโควิด -19 เนี่ยเป็นโรคติดเชื้อใช่ไหมครับ มันมาทางเดินหายใจของเรา ส่วนหนึ่งเชื้อโรคพวกนี้มันทำให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบ นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่อ้วนความดันสูงไขมันสูงไขมันผิดปกติอยู่แล้วอย่างเงี้ยหรือเป็นเบาหวานเนี่ยเขามีความผิดปกติคือมีการอักเสบอยู่แล้วในร่างกาย ในขณะเดียวกันภูมิต้านทานที่จะกำจัดเชื้อโควิดก็ลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาติดเชื้อโควิดก็จะง่ายขึ้นเมื่อเทียบกับคนอื่นๆ แต่เมื่อติดโควิดเข้ามาแล้วมันซ้ำเติมการอักเสบที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นโรค NCD เนี่ยไม่ว่าเบาหวานความดันไขมันนะครับโรคหัวใจหลอดเลือดแม้แต่มะเร็งนะครับเวลาติดเชื้ออะไรเข้ามาแล้วมักจะเป็นหนัก แล้วมักจะรุนแรงบางคนก็ถึงกับเสียชีวิตเลยก็คือดูแลต้นเหตุที่เป็นสาเหตุเกิดนะครับเช่นเรื่องอาหาร นะครับอาหารที่เพิ่มโรคติดต่อเรื้อรังก็คืออาหารที่เป็นหวานจัดเค็มจัดนะครับมันจัดอย่างนี้เป็นต้นเพราะอาหารที่ช่วยป้องกันโรคเหล่านี้ก็จะเป็นอาหารที่เป็นพวกพืชผักผลไม้พืชสดรสเกลือเนื้อน้อยด้อยมันน้ำตาลต่ำธรรมชาติปราศจากภัย7ข้อนี้ฮะก็จะเป็นอาหารที่ถ้าเราทานอาหารเนี่ยมันก็จะช่วยลดโอกาสเป็นโรค NCD ข้อที่2ก็คืออเอียบทออกกำลังกายนะครับ ง่ายๆก็คือลดนั่งเพิ่มยืนเดินไม่เพลินนั่งกินนอนกิน อันเนี้ยทำตรงนี้ได้เนี่ยจะช่วยได้เยอะเลยข้อที่3ก็คืออารมณ์เรื่องความเครียดใช่ไหมครับเราก็ทราบอยู่แล้วบางคนก็จะยิ่งเครียดยิ่งกินเพราะนั้นก็ต้องหาวิธีอื่นนะครับที่จะคลายเครียดเช่นบางคนก็ไปออกกำลังกายบ้างนะครับไปทำประโยชน์ไปบำเพ็ญประโยชน์ถึงในปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์มีกิจกรรมต่างๆนะครับสันทนาการซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยคลายความเครียดเขาในชีวิตประจำวันหรือบางคนถ้าเจริญสมาธิได้เจริญสติ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นตัวช่วยครับทำให้เราลด ภาวะซึมเศร้านะครับภาวะที่คิดฟุ้งซ่านบางคนคิดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะนั้นถ้ารู้จักเจริญสติสมาธิใจที่สงบก็ทำให้มีความสุขมากขึ้นนะครับก็ไม่ต้องอาศัยจากความสุขที่คุณดื่มได้กินได้กินเกินอร่อยเกิน ครับ